น้องบึงบึกเข้าบ้านอีกแล้ว ออกไปข้างนอกเลยลูก ไปรอแม่ข้างนอกเร็ว เร็ว บึงบึก ไปรอแม่ข้างนอกเลยลูกเร็ว มึงเห็นไหมนั่นน่ะ <coughs> ไอ้ <coughs> คอลอกับไอ้เหมียวอยู่ข้างนอกเห็นไหมนั่นน่ะ มันนอนอยู่ข้างนอกน่ะ ไปเร็ว บึงบึกมานี่ ไปออกไปข้างนอกเร็ว ออกไปข้างนอกเร็วลูกเร็ว ไปเร็ว โดนตี ออกไปข้างนอกไม่ต้องมาหยอกแม่ ไปเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว บึงบึก ไปโดนตี ออกไปข้างนอกไปเร็ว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  มาออกมา <coughs> ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก โดนตี โดนตี ไม่ต้องมาหยอกแม่ ไม่ต้องมาหยอกแม่ ไปออกไปข้างนอกนู่น ไปไปเร็ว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  ไปออกไปข้างนอก เร็ว บึงบึก ออกไปข้างนอกเร็ว มึงเห็นไหมเนี่ย ไอ้คอลอกับไอ้เหมียวอยู่ข้างนอกอะ ไปเร็ว ไปไปไป ออกไปข้างนอก โดนตี ไปออกไปข้างนอกเร็ว โดนตี โดนตี ออกไปข้างนอก เร็ว เร็ว ออกไปข้างนอก <laughs> โอ้ย มึงนี่เนาะ เร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว ไปหนุนเขานั่งรออยู่ข้างนอก ไปเร็ว ไปเห็บมันจะลงบ้าน ไปเร็ว ไปเร็วเร็ว คนเก่งไป คนเก่งไปเร็ว คนเก่งไปเร็วเร็วเร็ว คนเก่งไปเร็ว ไปเร็ว ไปออกไปข้างนอก ไปออกไปข้างนอกเร็ว โดนตี โดนตี ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว เร็ว เดี๋ยวนี้เลย เลย เดี๋ยวนี้เลย เร็ว โดนตี ออกไปข้างนอกเร็ว ออกไปข้างนอก <laughs> เอา เอา มึงจะออกไหมเนี่ยฮือ มึงจะออกไหมฮือ เอามาหวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะก่อนมา หวัดดีค่ะก่อนเร็ว มาหวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะก่อนเร็ว หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะ มาเอามือมา เอามือมา หวัดดีค่ะก่อนเร็ว หวัดดีค่ะก่อนเร็วเร็วเร็ว หวัดดีค่ะ เอา บึงบึก ไปออกไปข้างนอก เร็ว ไปข้างนอก เร็ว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  นั่น ไอ้คอลอมันมองแล้วเห็นไหม คอลอมันมองอยู่ข้างนอก ไปเร็ว ไปหาไอ้คอลอข้างนอกเร็ว ไปเร็ว ออกไป ออกไป ออกไปเร็ว โดนตี โดนตี ออกไปข้างนอกเร็ว เร็ว บึงบึก ออกไปข้างนอกเร็ว เร็ว บึงบึก แม่บอกให้ออกไปข้างนอก โอ้ย เหนื่อยกับน้องหมา บึงบึก แม่ออกให้ออกไปข้างนอกเร็ว ไปออกไปข้างนอกเลย ไอ้คอลอมันรออยู่ข้างนอก ไปเร็ว ไปอยู่เป็นเพื่อนกันเร็วเร็ว ไปเร็ว เร็ว ออกไปข้างนอกกับแม่ ออกไปข้างนอกกันเร็ว แม่ออกไปข้างนอกเลย ไปเร็ว เร็วเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว ออกไปข้างนอกเร็ว เร็ว ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก ไม่ต้องมาหยอกแม่ เร็ว ไปออกไปข้างนอก ไปออกไปข้างนอกเลย ไปเร็ว ไปเร็ว เออ เก่งว่ะ เก่งว่ะ เออ เหนื่อยกับน้องหมาแต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> มันไม่อยู่เฉย เฮ้ย ชอบหยอกจริงๆเลยน้องบึงบึกหนึ่ง เออ น้องหมาก็ผอมค่ะ ไม่ใหญ่เลยน้องหมา สงสัยจะเป็นพยาธิ แม่ต้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา ไป ออกไปข้างนอก โอ๊ย กูเหนื่อยกับมึงแล้วเฮ้ย บึงบึก แม่เหนื่อยกับมึงแล้วทีนี้ ไป ออกไปข้างนอก เร็ว เอ้ย อุ้ย เหนื่อยกับน้องหมาจริงๆ เลย มันไม่อยู่เฉยนะ บอกให้ออกไปข้างนอก มันออกไปแล้ว มันก็เข้ามาอีก ไปเร็ว เห็บมันจะลงบ้านแม่ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปลูก บึงบึก บึงบึก ไหนแม่ดูดิ เออ นี่มันก็หลวมอยู่เนี่ยลูก หลวมอยู่ เออ ไปเร็ว ไปเร็ว ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเนี่ย สวัสดีค่ะก่อน <coughs> สวัสดีค่ะก่อนเร็ว <coughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ดูน้องขอรอ เอ้ย น่าสงสารแต่ฮือ น่าสงสารแต่ฮือ ไป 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 ออกไปข้างนอกเลย ไปเร็วเร็ว ไป ไป เออ ออกไปข้างนอก แม่จะทำธุระก่อน เอาแค่นี้ก่อน อยู่ข้างนอกนั่นแหละ